ได้
ยาก โดน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
สวยเหลือตัวหลังรถตัวนั้นเฮ้ย buggy คัน buggy คันนึง
บักกี้คันนึง
ไปหลังอีกตัว
สวย
แล้วก็ตรงปืนพี่ออย พี่มันกำลังวิ่ง สโมกหน่อยพี่ ของจริงวะ
โอ้ย
เห็นแม่ปักหนึ่ง ปักหนึ่งคุยอะไรไอ้สัตว์เจอพี่กูป้ายเหี้ย
อุ้ยก๊อฟ ไอสัตว์ตรงข้ามเนาะ ไอ้เหี้ยนี่ใกล้ๆเลย
เนี่ยชุดดำน็อก
ตัวในบ้าน
เฮ้ยมันน็อกอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัวในบ้านน็อก
เฮ้ยน็อกสองออยเอาวะ
กูซ้ำไป3 เม็ดแล้วอะสโมกก๊อฟเห็นสโมกปะ
มันโดนตีเหมือนกันด้วยออย
เออกูยิงลัดมา มันโดนจากซ้ายเว้ย
มีตัววิ่งมีตัววิ่งมาตี น่ากลัว
กูไม่ทันเอ้ย น็อก
สองตัวนะกู เฮ้ยหลังฮัลโหล ไอ้ยี่
เฮียนี่น็อกอีก
กูแตกแล้ว เอาไอ้ฝั่งที่มึงข้ามมาตัวหนึ่งใต้เนินอ่ะ ไป
มาดิเฮีย
โอ้ฟังอย่างกาโหลกเลยยังไม่ได้ยิน
น็อกก็นึง
แม่นะเราก็ได้
ตาย อ้าวไปรถที่นี่ตายเลยวะ
อะไร ปกติ
ไปด้วยครับรถโดนเจาะยางแล้วครับ
เฮ้ยใครเนี่ย
โคตรจ่อยเลยวะ
มันเจ็บอ่ะโดนไปสองนัดจริงๆ
อยู่ตรงหลังสโมกเหรอ
สองนัดเลย
เจอตรงหินน่ะ
ตรงหินอ่ะหินหน้าสโมกอ่ะ
เดินแล้วเนี่ย
โดนไปสองนัดน้อย สวย
ยิงกูตรงไหนเนี่ย
ชอบนอนยิงกันเหรอวะ
วันน็อก ไม่น็อกว่ะ บันไดตัวหนึ่ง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 บันได
รอล็อกบันไดให้หน่อยเดี๋ยว ไม่อยู่ข้างบนอ่ะ
หวายหวาย
ก็มา ชั้นบนชั้นบนชั้นบนบนหัวเลย
มันแก๊กมันแก๊ก
แฟด ถอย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  ระเบิดนะเฮ้ย มาตามมา
ข้างนอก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 กระโดดกระโดดแล้ว
เจ็บแล้ว
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
ไหนอะไหนชุบเพื่อน
ในบ้านในบ้าน
ใช่เหรอ
ใช่ผมยิงน้องไปตัวนึง
ไอ้เหี้ยนั่นเจ็บนะพี่ออยกูยิงลูกซองเข้ามันไปอยู่
ตื่นแล้ว
มั่วไอ้เหี้ย ไม่ตื่นหรอกมั่วไอ้สัส
เอ้าผมยิงน้องไปตัวนึง
เงียบก่อน
ก็มึงโดนบ้านไอ้เหี้ยบ้านเหี้ยยิงไอ้ควาย
มันเทรดกัน
เออมาดิเอานี่ได้ซิด เออมาดิ
เอ
เอ้ออย่ายอมมันพี่อย่ายอมมันพี่
ย
จับเพื่อนเหมือนกันพี่ออยพี่ออยไปพลิกประตูกลางเดี๋ยวปืนเล่นให้พี่เดี๋ยวปืนแฟดให้พี่ออยเต็มตัวไปพลิกประตูกลาง เอาพี่
เฮ้ย
ขวาอะไรพวกนี้นะพวกนี้จังไรอยู่ อะไรอ่ะ
มันหนีไปไหนวะ
นี่ไงส้นตีนกูไม่น่าถามเลยว่าอะไร ไปได้พี่ออยสวย
สวยปอน
กูว่าแล้วตัวอะไรอะไร ไม่น่าถามเลยไอ้สัสเอ้ย
รอบแรกสงสัยไงก็เลยโดดรอบสอง
เออ ก็เลยลองดู ลองเอาแม่งเลยพี่อิน
เฮ้ยปืนหลังมา
เราโคตรได้เปรียบเลยวงเก้า
หลังคือ
ทางที่เรามาเมื่อกี้
มาร์กเลยจะได้รู้จุด
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องพี่ออยนิ่งๆไว้นะ
ประมาณนี้เสียงมา
ชิดละใกล้ชิดละ ข้างตึก
ชิดซ้าย ซ้ายออยอะ
ดีแล้วดีแล้ว
เข้าข้างหลัง
สอง มีอีกที่เดียวกัน กูระเบิดให้ เนินต่ำเนินต่ำ รอ
อ๋อไม่เจอ
ทันลองหลังรถ นี่ไงพี่อ๋อยเนินต่ำพี่
ฮะ
หน้าเรา เฮ้ย M4
รูเดียวกูเลย
เฮียกูลงรูไม่ทันไหว
เอาเฮียไปไหนวะ
น็อกสองน็อกสอง
ข้างล่างน็อก ตาย
หมด สวย
ตัว
โอ้สามเฮีย ไปดักหามวยให้อยู่นะพี่ออยมวยมันมีอ่ะ
แต่เข้าได้พี่ออย
ไม่มี
มันทุบอยู่ตัวหนึ่งอะ
เอามันสี่เลยเหรอเรายิงน็อกไปสองไหมเหรอ
ไม่รู้ว่า อมได้ยินสองเสียง
คือถ้าพี่เอาอยู่คือเราชนะเลยนะ เรื่องมวยมาเออคือดักแม่งเองสวย
สวยหมดละ
ปล่อยแม่งไว้อย่างนั้นนะพี่ออย เหลือมวย